สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
อยู่ทุก Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa
และคะแนนของน้องซีซ่าก็คือ
น้องซีซ่าจะทำคะแนนนำน้องผู้กันที่ทำไว้ถึง เก้าสิบเอ็ด คะแนนหรือไม่ แม่ยกต้องช่วยกันเชียร์เลยนะจ๊ะ
เก้าสิบเอ็ดคะแนน โอ้โห
เท่ากันเลย
เสมอกันแล้ว
ตอนนี้มีอันดับ หนึ่งถึงสอง คน นั่นคือน้องผู้กันและน้องซีซ่าต้องมาลุ้นน้องออมสินกันแล้วครับว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบรู้ผลแน่นอน
และคะแนนของน้องออมสินก็คือ
น้องออมสินจะเบียดน้องซีซ่าและน้องผู้กันให้กลับบ้านไปก่อนได้หรือไม่หรือจะผ่านเข้ารอบไปทั้งสามคนผมนี่ตื่นเต้นแบบสุดๆไปเลยครับ
เก้าสิบสองคะแนน โอ้โห เรียกว่าเฉียดฉิวกันแบบ
เฮ้ย
นิดเดียวหนึ่งคะแนนเท่านั้นพี่เปิ้ล
นะฮะ
อย่างนี้แสดงว่าน้องซีซ่า น้องผู้กันต้องกลับบ้านไปก่อน
และแล้วน้องออมสินก็สามารถเป็นตัวแทนสายอีผ่านเข้ารอบไปได้ครับ
และที่ท่านโอนตินสมาร์ทก็คือผู้ชนะสาย E ของเราน้องออมสิน ครับและที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโอนตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลตนั่นเองอย่าลืมนะครับความสนุกสนานใน Kidzaaa ยังมีให้คุณติดตามได้ทุกสัปดาห์เช่นเคย อย่าลืมห้ามพลาดมาให้ได้เพราะว่านี่เพิ่งผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เอง ยังมันขนาดนี้
ฮะ
แล้วคิดดูสิครับที่เหลือที่พี่เปิ้ลเตรียมมาโชว์ให้กับเรา
สด
จะสนุกขนาดไหน
สุดเลย
โอ้โหสั้นๆเลยครับสุดๆเลยดังนั้นห้ามพลาดนะครับกับรายการ
ฮะ
Kidzaaa รายการสุดน่ารักที่มาพร้อมภารกิจหลักในการเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทางรายการ Kidzaaa ก็ขอมอบกำลังใจให้น้องๆได้นำไปพัฒนาความสามารถให้เก่งๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับแฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาดเรามีนิทานมาแจกกับนิทานตามคำพ่อมีทั้งหมดเจ็ดเรื่องแจกกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งเรื่องจำนวนสิบรางวัลสำหรับเดือนนี้คือเรื่องนิทานบินได้ซึ่งเนื้อเรื่องในเล่มนี้จะมีตัวละครเอกคือผีเสื้อเป็นตัวดำเนินเรื่องและปิดท้ายด้วยคุณธรรมข้อคิดคติสอนใจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราได้ทรงชี้แนะเอาไว้ น้องๆ หนูๆ ที่อยากได้ง่ายนิดเดียวเพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่องสิ่งที่ทำตามคำพ่อ โพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อ พร้อมดินสอสีไม้สวยๆ กันไปเลย สนับสนุนโดยเครือข่ายสานต่อที่พ่อทำ
ลาลาลา ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา